นี้ก็เป็น พุทธองค์ดำ เป็นพุทธรูปที่ ศักดิ์สิทธิ์ เป็นพุทธรูปที่ให้ความสำคัญ ที่ประดิษฐานอยู่ในมหาลัยนาลันทา พระพุทธรูปนี้นะครับ ยุคแรกก็จะเป็นยุคพ.ศ. 500 เรียกว่าสมัยคันธราช ยุคที่สองก็คือสมัยมัทุรา ยุคที่สามก็คือสมัย ทวารวดี 700 800 คือสมัยคุปตะ สมัยนี้เป็นสมัยปาละ ซึ่งเป็นพระที่สร้างด้วยหินดำ ส่วนสมัย คุปตะนั้นจะเป็นหินทราย ฉะนั้น <coughs> หลวงพ่อองค์ดำก็ ในยุคเดียวกันกับหลวงพ่อองค์ดำหลวงพ่อเมตตานะครับ เป็นพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์และก็ความสำคัญรอดพ้นจากอันตราย แล้วก็ มีหลายองค์นะครับ ไม่ใช่ว่ามีแต่ในองค์นี้องค์เดียว แต่องค์นี้ก็ ถูกทำลายไป นิดหน่อยที่จมูกนะครับ แต่ก็ยังพ้นจากภัยมาได้ ฉะนั้นก็เรียกว่าเป็นพุทธรูปที่ให้ความสำคัญคนอินเดียเขาจะมาบูชาสักการะเอาน้ำมันมา เทใส่นะครับ จากนั้นจะมีน้ำมันเยอะนะครับ เรามาแล้วก็จะได้บูชาสักการะนะ ขอโอกาสหลวงปู่นะครับ อิมินา
อิมินา
สักกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สว
ากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ
สุป
ฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโส
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมส Sārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ
varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā,
nassantu
sabbadā.
Sakkatvā
dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā,
nassantupaddavā
sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthi te hotu sabbadā.
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมบูชา
ขอน้อมบูชา
มีผ้าไหม มีผ้าไหม
อะไรครับ
มีผ้าไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีหรอกครับ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมบูชาสักการะ
ขอน้อมบูชาสักการะ
พุทธองค์ดำ
พุทธองค์ดำ
ขอการบูชาสักการะ
ขอการบูชาสักการะ
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอข้าพเจ้า
หมดทุกข์
หมดทุกข์
หมดโศก
หมดโศก
หมดโรค
หมดโรค
หมดภัย
หมดภัย
ความเสนียดจัญไร
ความเสนียดจัญไร
จงให้หายไป
จงให้หายไป
ขอชีวิตของข้าพเจ้า
ขอชีวิตของข้าพเจ้า
มีแต่ความสุข
มีแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ในทุกสถาน
ในทุกสถาน
ในกาลทุกเมื่อเทอญ
ในกาลทุกเมื่อเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ ครับ ทีนี้ถ้าใคร